ก๋วยเตี๋ยวครับวันนี้ ก๋วยเตี๋ยว อากาศก็ร้อนสดร้อนๆให้มันตื่มกัน
อือฮึ
โหระพาสวยๆเลยตอนนี้
คนเยอะไหมล่ะมางานศพ
<laughs>
ฮะ
ยายน้อยได้ดีได้ผ้าถุงได้ผ้าถุงได้ไม้แขวนเสื้อ
ของเจ้าบ่า
เออ ได้ไอ้หม้อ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 บวชใบขายให้ยาคู
หมดเงินเท่าไหร่
ฮะ
หมดเงินเท่าไหร่
สองร้อยสี่สิบไอ้จ่ายค่ายาคูให้ไหม
ไม่ได้จ่าย
ไม่ได้จ่ายแกเหรอ
เออ
แล้วยาคูอยู่ไหน
อยู่ในถุง
ร่วมจิตร่วมใจ ขอบคุณนะคะ
มันมาแต่เช้าไม่มีเงินจ่ายให้หรอก
ก็บอกว่าถ้าถ้าจะต้องมีให้จะต้องจ่ายไม่มีไม่เป็นไร
เออ เออ
อ้าวอยู่ไหนพี่
ไม่รู้ตัวยายกุ้งเป็นคนเอาใส่ไว้ในนั้นเอาไป
อ๋อ
เจอยัง
ไปไป ไปจะส่งไปโลตัสไป
อืม
เจเล่นนั่นมันซื้อหม้อก๋วยเตี๋ยวซื้อรถก๋วยเตี๋ยวจะขายก๋วยเตี๋ยว
เขาขายก๋วยเตี๋ยวปากซอย
ปากซอยที่ไหน
หน้าปั๊มน้ำมัน
ฝั่งนู้นเหรอ
ไปเช่าตรงที่เขาขายโต้รุ่งกลางคืน ไฟฟ้ากับไฟฟ้า เมื่อคืนขายอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวโต้รุ่งกลางคืน
เออ เหรอ
ไปเช่าตรงสามพันห้า
ตรงไหน
ตรงที่เขาขายกลางคืนอ่ะก๋วยเตี๋ยวกลางคืนอ่ะแถวนั้นอ่ะ
อ๋อตรงแถวนั้นเหรอ
เออ
เห็นมันซื้อ รถเข็นใหม่หม้อก๋วยเตี๋ยวใหม่
เออรถเข็นไม่ได้ซื้อลุงเขามาทำให้
เหรอ
ผู้ชายผัวมันมาทำให้
เหรอ
โอ้ย มื่อนี้ย้ายหมวดตัวอะไรกับพริกย้ายไปนั่นน่ะกลัวไหม
ทำไมเสียง ไม่ค่อยสบาย
ไม่ไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยแต่มันไม่มีเสียงเฉยๆเดี๋ยวตลาดต้องกำลังย้ายต้มน้ำ
อากาศ อากาศมันร้อน
อากาศร้อน
ไอเมื่อคืนหน่อยเดียวเอง
ไอ้กุ้งมันมากับใครน้องเห็นน้องมันมาใช่ไหม
ไม่ใช่นายเมียตำรวจ
ฮะ
เมียตำรวจ
อ๋อเพื่อน
เออ เพื่อนผัวเพื่อน มาจากบ้านเรื่อง พากันเพื่อนมากินข้าว
แต่แผ่นดินไหวหรือเปล่าน้ำกะทิสิมาว่าซั่น
ผัวตำรวจเมียนั่นก็เลยตามมา
พอแจก
เออ ไปแล้วเดี๋ยวโอนตังค์ให้ให้
ในนี้มาเป็นเมียน้อยเขา เขาอยู่กันมานาน
เมื่อวานคุยเลยโอ๊คอยู่ก็จอดตายอยู่ข้างหลังเมื่อวานที่เจอไปตลาด
เออแกไปเถอะแกเป็นโรคหัวใจ
ไม่ว่าอยู่ไอ้นั่นบอกว่า
มันกินคักโพดเพิ่นเลยเขย่าเขย่าบอกให้รู้ว่า ตึกนี้มันบ่แข็งแรง
โอ้เมื่อวานที่ออกจากโรงพยาบาล
เนาะ
ใส่ออกซิเจน
สุ
เขามา
บ่ต้องเว้า
กินคักโพด
ไม่ได้
เขามาถอดบ้านไม่ใช่เหรอ
อิหยังเขาบอกพ่อข่อยแหมเขย่า
เขามาถอดหมดที่บ้านไม่ใช่บอก
มันก็คือแกกลับมาบ้านแกยังใส่ออกซิเจน
เหตุแผ่นดินไหวเมียนมา
นาลาเขาก็ใส่ออกมามาถอดแล้วมันก็หมด
รายงานไว้แล้วและเกิดขึ้นจริง จะมีแผ่นดินไหว
คนเป็นโรคหัวใจคนแก่นะแกผ่าไม่รู้กี่รอบแล้ว
ระดับเจ็ดในสี่สิบแปดชั่วโมง สี่สิบแปดชั่วโมงกับมื้อนี้แต่แม่นบ่
สองมื้อนับโลด
เออ
ฮะสองมื้อ
อืม
มื้อวาน
สร้างความไปเว้าละเรื่องข่าวเรื่องข่าวเป็น
เก็บบ้านไว้รอ
หน้าที่เราดอก
ก็จั่งว่าหั้นล่ะ แมตตี้อดุล แผ่นดินไหวเมียนมา คนมาว่ามีสิเมียนมายังสิไหวอีกอยู่นับไปอีกสองมื้อพอดี
ตัว เพื่อจะไปขายของใหญ่
มีเขาป่าป่าอยู่ป่าไม่ได้
อืม
ลูกกินงาน
อ๋อ
ไปขายตู้ลุงมอง
ขายหม้องอู่นั่นบ่
เออขนาดอูรถน่ะ
อืม
ของรถอูของรถห้างบอก แล้วอูรถล่ะเขาไปเช่านาล่ะกลางคืน
อืม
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 แล้วสามพันหาวางสิบอก ใช่ถามมันไม่กินก๋วยเตี๋ยว
อืม อืม ถึงห้า
ม่วนสงกรานต์ตัวเฮา
มันก็ได้
หาม่วนสงกรานต์
อืม
ม่วนสงกรานต์รถแห่บอกกูก็ แห้งเขา
เขาออก
มันอะไรไม่แน่ไม่นอนทุกคน
เขาออกนะ เออเอาน้ำตาลก็ได้
ขอให้ได้อยู่ดีมีแห้ง
เอาน้ำตาลมา
ขอให้ได้อยู่วงดนตรีโตเพื่อน
<laughs>
เป็นศิษย์เก่าบ้าน จิ๋วว่าเราก็สิไปดอกเด้อบัตรเสียบัตรเสื้อนี่ไปเบิ่งทุกปี
อืมก็สิมาบอกเก่าหลายยาย
นะ เขาบอกญาติมีกับเอา
โต๊ะจีนไหมยาย
บ่จังหัน
โอ้
ไม่โต๊ะจีนมัน
โต๊ะจีนข้าน
อย่างเดียวแล้วก็ป้อนด้วยเนาะ
ข้านไป เฮ็ดไปเมียนไปโอ้ยเมื่อไรปีจีน
เออ ตั้งโต๊ะจีนด้วยสบาย ได้โต๊ะเอาจากโต๊ะ
โอ้ยี่สิบห้าโต๊ะว่าซั่น
อะไรลิ้นบอก
บ่
ต่อย
ร้านต้อย
ต่อยโฆษณา
ครับ
ค่ะ เอาไปลงมหาลัยจุดแล้วส่งคือนะ
เออ
แซ่บอยู่
แต่ว่าร้านไฟนี่อย่าไปลงเด็ดขาดเลย ผู้ใดเป็นงานอย่าไปลงเอาร้านไฟ
ไผ
อืม ไฟน่ะมาแข้ง
ครับ
ที่มันเป็นร้านลาบ
โอ้
มันไม่ให้โต๊ะจีน
โอ้เขาเฮ็ดตัวจีน
ก็แซ่บหลาย
นี่กับข้าวลาวบ่
กะเพราลาวกะเพราอิหยังก็ได้บ่แซ่บจากอย่าง
อืม แพงเครื่องว่ะ
ไม่จากบ่แล้วมันเฮ็ดจังไดเดี๋ยวบ่แซ่บหลาย
บ้านเฮาส่วนมากก็พระดาวินเนาะ
เออ แต่ละลิ้นมันพอกินเด้ พันหามันได้หลายพร้อมเด้ แต่ซ้ำรสชาติมันก็พอใช้ได้อยู่จังซี้นะ
อืม โอ้ยของอะไร เดี๋ยวขี้ดีมากกว่ามันรถ ตอนนี้ ไม่ชอบเจ็บ
ผู้ใด
มันก็ยี่หายี่ละกัน